มารยาทหมายถึง พฤติกรรมที่แสดงออกเป็นระเบียบแบบแผน การประพฤติที่ดีงาม แสดงถึงความสุภาพเรียบร้อย การเขียนคือการสื่อสารชนิดหนึ่งของมนุษย์ เป็นการแสดงความรู้ ความคิด ความรู้สึก ความต้องการเป็นลายลักษณ์อักษร เพื่อให้ผู้รับสารสามารถอ่านได้เข้าใจ เครื่องมือในการเขียน เช่น ดินสอ ปากกา สี พู่กัน กระดาษ กระดาน เป็นต้น ในการเขียนสิ่งต่างๆ เราจะต้องคำนึงถึงมารยาทในการเขียนดังนี้ 1. เขียนด้วยลายมือบรรจง สวยงาม เรียบร้อย 2. เลือกใช้กระดาษสีขาว สะอาด หรือสีที่สุภาพ 3. ใช้หมึกปากกาสีดำ หรือสีน้ำเงิน ไม่ควรใช้หมึกปากกาสีฉูดฉาด 4. เขียนสะกดคำให้ถูกต้อง 5. เขียนคำสุภาพ ถูกกาลเทศะ 6. วางสระ วรรณยุกต์ ตัวการันต์ และเครื่องหมายต่างๆ ให้ถูกที่ 7. ใช้ไม้บรรทัดในการขีดเส้นต่างๆ แทนการใช้มือ 8. เขียนความจริง ไม่เขียนให้ร้ายผู้อื่น 9. เขียนเว้นวรรคตอนให้ถูกต้อง 10. หากเขียนผิด ควรลบให้สะอาด ไม่ควรรีบขีดทับ หรือขูดค่า 11. รักษาความสะอาดในการเขียน 12. ไม่ขีดเขียนในเอกสารของผู้อื่นก่อนได้รับอนุญาต